สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Good Health and Beauty by อริสราอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนพรุตประภาสิริครับ
และดิฉันแฟนซี่สันสนีอาจยิ่งยงนะคะเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมนะคะเกร็ดเคล็ดลับต่างๆที่ไม่ลับอีกต่อไปนะคะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องราวใกล้ตัวของคุณแต่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้อืม
ครับผม ถูกต้องเคยสงสัยไหมครับว่าทุกวันนี้นวัตกรรมเรื่องของการปกปิดริ้วรอย นวัตกรรมเรื่องของการปกปิดร่องรอยความหมองคล้ำ
ค่ะ
ที่ทาก่อนแต่งหน้า นั่นก็คือ
อืม
บี บี ครีมและ ซี ซี ครีม
โอ้โห
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินแต่รองพื้นรองพื้นรองพื้น
จ้ะ
หลายคนว่ารองพื้นก็หนาไปไม่อยากทา แต่มีริ้วรอยด่างดำจะทำยังไงจะปิดยังไง วันนี้เราจะนำเรื่องราวของ บี บี กับ ซี ซี มีความแตกต่างกันยังไง มามอบให้กับคุณผู้ชมครับ
อ๋อง่ายๆเลยคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะเริ่มต้นมาจากตัว บี บี ครีมกันก่อนเลยค่ะ บี บี ครีมเนี่ยย่อมาจาก Blemish Balm Cream นะคะใช้เพื่อปกปิดริ้วรอยจุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้าทำให้หน้าทำหน้าที่คล้ายๆกับรองพื้นนี่แหละคุณผู้ชมแต่มันจะบางเบากว่าและมาพร้อมกับสารกันแดดอีกด้วยนะคะแต่ด้วยความที่มีเฉดสีให้เลือกน้อยจึงเป็นที่มาของปัญหาที่ว่าหลังจากทา
ครับผม
บี บี ครีมไปแล้วสีผิวเปลี่ยนไปนะคะ
อ่า
ไม่ใกล้เคียงกับสีผิวเดิมนะคะ
ครับผม
เกิดอาการผิวหมองคล้ำระหว่างวันด้วยหรือหลายๆคนเรียกว่าหน้าเทาเขม่า
อ่านั่นก็คือ
นั่นแหละเป็นผลจาก บี บี ครีม
ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่มีการพัฒนาเพื่อให้การทารองพื้นบางลง
ค่ะ อืม
จาก บี บี ครีมก็พัฒนามาสู่ ซี ซี ครีมหรือว่า Color Control Cream การควบคุมสภาพสีผิวนั่นเอง มีความบางเบากว่า
ค่ะ
บี บี ครีมและที่สำคัญไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันเหมือน บี บี ครีม
อ๋อ
สามารถ ปกป้องและควบคุมสภาพของสีผิวนะครับให้คงความกระจ่างใสและดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
และกลมกลืนกับสีผิวเราได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสีผิวจะไม่เปลี่ยนระหว่างวันแล้ว
ไม่เทาแล้ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น
เออ
การพัฒนาเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็มีการทำมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การดูแลผิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนอกจากเขานะครับจะทำให้ผิวของเราปกป้องริ้วรอยด่างดำแล้ว
ค่ะ อืม
การทา บี บี ครีมหรือ ซี ซี ครีมนะครับตอนนี้บางครั้งช่วยเรื่องการลดสิวได้ด้วย
จ้ะนะคะมีส่วนแบบนั้นคุณผู้ชมวันนี้ค่ะทำความรู้จักไปแล้วกับสองตัวก็คือ บี บี ครีมแล้วก็ ซี ซี ครีม เรามาดูดีกว่าเรายังมีเกร็ดอีกเกร็ดหนึ่งคุณผู้ชมที่จะมาแนะนำกันก็คือวิธีทาครีมบำรุงผิวอย่างไรให้ทาแล้วผิวดี
ครับผม ทาอันไหนก่อนอันไหนหลัง
เออนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเขาบอกว่าการเรียงลำดับการทาครีมบำรุงผิวหน้าที่ถูกต้องเพื่อผิวสวยอีกเรื่องหนึ่งสำคัญค่ะที่หลายคนมักจะมองข้ามและเข้าใจไปว่าถ้าครีมบำรุงผิวดีอยู่แล้วไม่ว่าจะทาครีมอันไหนก่อนหรืออันไหนหลังคงไม่ต่างกันหรอกอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม อืม
เพราะนั่นเป็นการเข้าใจผิดอย่างแรงเลยเพราะถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณทาเนี่ยจะดีขนาดไหนแต่ถ้าทาผิดก็คือลำดับก่อนหลังผิดเนี่ยอาจจะเป็นการลดประสิทธิภาพของครีมบำรุงผิวนั้นก็ได้
และยังสร้างปัญหาด้วยนะ
เห็นผลน้อย โอ
อ่า ส้มมติอย่างนี้
นะ
แตงเป็นสิว
จ้ะ
เต็มหน้าเลยบีบสิวมีรอยดำ
อืม
หลายคนคำนึงแต่เรื่องของความดำของใบหน้าไปซื้อครีมลดรอยดำมาทาก่อนสิวยุบ
ค่ะ
อันนี้ถูกไหม
ผิดสิ
อ่า เห็นไหมฮะ แค่นี้เอง อะไรที่เป็นสิวเป็นตุ่มเป็นปุ่มเป็นป่ำ
ให้สิวยุบก่อนสิ
ให้รักษาสิวก่อนถึงแม้คุณจะกังวลเรื่องรอยดำก็ตามถ้าสิวไม่ยุบ
อ๋อ ค่ะ
รอยดำไม่หายแน่นอนเพราะฉะนั้นรักษาสิวให้หายแล้วค่อยเริ่มมารักษารอยดำ
อืม
นี่คือวิธีการดูแลผิว
อ๋อ
เริ่มจากว่าเราเป็นอะไรก่อน
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดเป็นสิวก็ให้เริ่มทาสิวก่อน
จ้ะ
อ่า ทาสิวด้วยความบางเบา เพราะว่าครีมทาสิวจะมีความเป็นเจลเป็นน้ำ
อ่าเป็นเจล
หลังจากนั้นก็ค่อยบำรุงด้วยเรื่องของรอยดำ อันนี้ถึงถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
คือวิธีการดูแล เอ่อ เขาเรียกว่าผิวเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะทราบกันแต่เรื่องของการเอาครีมมาทา
ค่ะ
รักษานู่นรักษานี่ แต่ลืมลำดับของปัญหาที่เกิดขึ้นบนใบหน้าคุณ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นใส่ใจตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ จำง่ายๆ
เออ
ผิวจะดี ผิวจะใส ผิวจะเด็ก ผิวจะนุ่ม ผิวจะเนียน ผิวจะไม่มีปัญหา
ค่ะ
ล้างหน้าให้สะอาด
จ้ะ
บำรุงให้ถูกต้อง ปกป้องให้ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันว่าจะล้างหน้ายังไง
ค่ะ
จะบำรุงยังไง จะปกป้องยังไง ในเบรกหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆ จากผลิตภัณฑ์ดีๆ จากอริสรา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมาฝากคุณผู้ชมครับ
อริสรา คริสตัลโซฟ สบู่จุลินทรีย์อริสรา มหัศจรรย์แห่งการปรนนิบัติผิวที่สืบทอดมาเป็นศตวรรษ จากสูตรลับของเกอิชา การเพิ่มคุณค่าแห่งการล้างหน้า ขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างสะอาดล้ำลึก และมีกระบวนการบำรุงรักษา ฟื้นฟูผิวหน้าในขั้นตอนเดียวกัน เพื่อผิวสวยเนียนนุ่ม กระชับ กระจ่างใส ผิวมีสุขภาพดีด้วยสบู่จุลินทรีย์มีชีวิต ประกอบด้วย สี่ สูตรเฉพาะของอริสรา คอลลาเจนคริสตัลโซฟ พาพายาคริสตัลโซฟ อะโวคาโดคริสตัลโซฟ ไฮจีนคริสตัลโซฟ อริสราคริสตัลโซฟ สบู่จุลินทรีย์อริสรา
กลับมาอยู่กับเรากันต่อนะครับ กับ Good Health and Beauty by อริสราครับ ในเบรกนี้นะครับแน่นอนเราจะพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆ ในการบำรุงดูแลผิวนะครับให้มีความแข็งแรง สว่างกระจ่างใสขึ้น ดูอ่อนวัยลงจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้พบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณวีสุดาอาจอำนวยนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์จากอริสราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหกลับมารอบนี้สวยเช้งเด้งกว่าเดิมอีก
โอ้โห เออ
เออ
เรียกได้ว่าพอผิวหน้าผิวตัวดีแล้วคุณผู้ชมจะใส่เสื้อผ้าสีอะไรจะแต่งตัวแบบไหนก็ส่งเสริมบุคลิกภาพไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว
ครับ โอ้ยรอบนี้แอบเปิดแอบเปิดผิวนะรอบนี้เออ
นะคะวันนี้พี่นางก็มาแบบว่าเออ
ดูสวยขึ้น
สวยใสเหมือนเดิมนะคะพี่นางก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านผลิตภัณฑ์อริสรานะคะที่จะมาบอกต่อว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์อริสราของเรามีดีอย่างไรนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ครับ
นะคะวันนี้ก็จะมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่รอบที่แล้ว
อืม บอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยส่วนผสมของสบู่มีชีวิตที่บอกแบบนี้นะครับ
จ้ะ
ซึ่งมีส่วนผสมของผลไม้ต่างๆ นานาวิตามินต่างๆ แล้วก็ไขมันที่ใส่เข้าไปเป็นไขมันจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างโจโจ้บาออยล์
ค่ะ
อย่างอ่า shea butter
Oil
อืม
อย่างเอ่ออะไรนะ
น้ำมันอัลมอนด์
อัลมอนด์
Almond oil Cocoa butter ค่ะ
ค่ะ
cocoa butter oil
โอ้โห
แล้วก็
โอ้โห ทั้งหมดเหล่านี้คือน้ำมันจากธรรมชาติ แน่นอนการเผาไหม้ของน้ำมันธรรมชาติส่วนใหญ่จะไม่เกิดความดำ ไม่เกิดการเผาไหม้แบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นสารพิษ
แยกสัตว์
ค่ะ
แต่จะเกิดการเผาไหม้แบบเขาเรียกว่าเหมือนสมบูรณ์ทำให้ไม่มีสีดำไม่มีสารพิษ
อ๋อ
แล้วดูนะฮะว่าเฮ้ยมันจะเผาไหม้ยังไงได้บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้แอบเห็นและได้ยินมาว่าเราจะมาเผาสบู่
อาค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
มาทดลองในรายการ
ค่ะ อา เราจะทดลอง
อ่า
สดๆท้าให้ลองเลย
สด ๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
คือที่เราต้องบอกนี่เพราะเรารู้ว่าจะเผาสบู่เราคิดในใจเฮ้ย
เผาก็ไหม้สิคะ
เออแล้วยังไงอ่ะเผาแล้วถ้าเกิดมันไหม้มันดำขึ้นมาแล้วทำยังไง
เออ โป๊ะไงอืม
อ่ะ แต่อยากพิสูจน์ไหม
อยากพิสูจน์
อยากรู้ไหม
เออ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราให้พี่นาง
ค่ะ
เผาสบู่ให้เราดูก่อน
สาธิตเลยเนาะ
ครับ
อืม
ตอนนี้นะคะใช้สบู่อริสราพาพายาสีส้มค่ะ ปัญหาที่หนูเป็นอยู่นะคะ จะเป็นหน้ามันค่ะ รูขุมขนกว้าง หน้าไม่เรียบเนียน ความรู้สึกหลังจากที่หนูใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ รู้สึกว่าความมันลดลง แล้วก็ทำให้รูขุมขนหนูกระชับขึ้น แล้วก็หน้าเรียบเนียน หน้าไม่ลอก ชอบอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมคะ รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็จากคนที่เคยผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะค่ะ
คือตัวนี้เราได้ตัดมาแล้ว
ยังไงคะ
สอง อัน
ค่ะ
อ่า
นี่คือสบู่จากนี้นะครับ เป็นสบู่ทั่วไปนะคุณผู้ชมให้ดู
ค่ะ
คือสบู่ทั่วไปที่เราตัดมา
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้
ครับ
ใส่ช้อนคุณผู้ชม
ใส่ช้อนมาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นสบู่จากอริสราจุลินทรีย์นะครับซึ่งเป็นขนาดทดลองอันเล็ก
ค่ะ สบู่จุลินทรีย์ค่ะ อริสรา
ค่ะ
นะครับ เราตัดจากนี้มาแล้วก็ใส่อยู่ในสองอันตัวนี้นะครับ
อ่ะ แล้วก็เอามา
อ่าเดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ
ลนไฟใช่ไหมคะ
อันนี้ผม
ลงไฟ
ช่วยช่วยใช่ไหมครับมือหนึ่ง
อ่าคนละข้าง
ค่ะคนละข้างให้
อ่าลองดู
นะคะ
น้องหมาช่วย
อ่าอ่า คือลนไว้ใช่ไหมครับ
ลนไฟไว้คุณผู้ชมนะคะ
อ๋อ โอเค คือแบบว่าเหมือนกับเราการเหมือนเหมือนต้มให้มันเกิดความร้อนเนาะแล้วก็เกิดความการละลาย
อื
นะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับตรงนี้
ม
อ่าคุณผู้ชมครับ สังเกตง่ายๆเลย คือนี้
เอาตรงๆ
ความร้อนเท่ากัน
ฝั่งพี่นางละลายเป็นน้ำแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ อ่า
เออ
นะ
ทางนี้เป็นจุลินทรีย์นะคะ ละลายเป็นน้ำแล้ว
คือจะบอกว่า
โอ้เดือดด้วย เดือดด้วย
อ่า
โอ้ย
เดือดด้วย
การทดลองวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าอะไรนะ มันจะมีจำลองเหตุการณ์ใช่ไหม
จ้ะ
สภาพอากาศเท่ากันอยู่ในห้องเดียวกัน
พร้อม
อุณหภูมิ
ความ
กัน
เดียวกัน
ร้อนเท่ากัน เวลาเวลาเท่ากัน
ค่ะ
แต่การละลายการเผาไหม้นั้นแตกต่างกัน
ค่ะ
อ่า
มันเป็นเพราะอะไรคะพี่นาง
อ่า
ทำไมแบรนด์อริสรา
เหม็น
ก็อย่างที่บอก
ถึงละลายเร็ว
ค่ะ ต้องบอกว่าค่ะ ตอนนี้คือของเราเป็นธรรมชาติที่เรายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
และไม่เพียงจะยังละลายเร็วยังไม่พอนะคะฝั่งนี้ยังไม่ละลาย
ค่ะ อ่ะ
แต่เริ่มละลายบ้าง แต่สิ่งที่ได้มานอกจากคำว่าละลายคือกลิ่นถูกไหมน้องเหมา
อืม
เหม็นค่ะ
กินนี่คือผมนั่นนี่คุณมาฟังผมนะ
อ่า อันดับแรกนะคะ ให้ให้น้อง
ดับไปแล้วของเหมา
น้องแตงลองลองดม
ชิมว้าเนื้อชิมมาชิมชิม
อ๋อกลิ่นก็หอมปกติคุณผู้ชม
ดม อ่า มาลองดมนะคะ
กลิ่นเดิม
เออ
และต้องบอกท่านผู้ชมได้นะคะว่าเราสามารถสูดดมเนี่ยกลิ่นเนี่ยได้เต็มปอดเลย
กลิ่นเหมือน
อ๋
อ๋
แต่
อ
อ
จะกลิ่นเหมือนการเคี่ยวน้ำตาล
อ่ะใช่
เออใช่ใช่ใช่
อ่าอ่านะอีก
ก็จะมีกลิ่นหอมอยู่
ใช่
ครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้
เออใช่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 ค่ะ
อันนี้เราไม่กล้า
คือมันเหมือนเป็นเนี่ยคราบขาวๆที่เป็นไขมันนะฮะซึ่งแต่
จ้ะ
ค่ะ
อันเนี้ยคือไม่มีคราบขาวเหลืออยู่นั่นหมายความ
ถูกต้อง
ค่ะ
ว่าไม่ใช่ไขมันสัตว์
ค่ะ
ไม่ใช่เลย
ทีนี้คืออยากดูง่ายๆการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะแล้วก็มีสารเคมีหรืออะไรก็ตามนะมันจะเป็นสีดำสังเกตเวลาคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ผมขออนุญาตนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อยากรู้เพราะว่ามันมันไม่ละลาย
อืม
อ่า ใช้ไฟจ่อเลยนะคะ ทีนี้
มันก็เป็นเหมือนเดิมไหมล่ะ
ปุ๊บแล้วมันเป็นมันเหนียวเหมือนยาง
ดำดำไหมคะเป็นดำดำ
ยางยางยางอ่ะ
อ่ะ
ไหม
เออไม่เอา
ได้ดมไหม สูดเต็มปอด
ไม่เอาสิเดี๋ยวฉันไม่รอดกลับบ้าน
<laughs> ไม่กล้าสูดเต็มปอด อ่าค่ะ
เออ
เอออ่ะ
ก็
นี่คือความแตกต่างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออนี่คือความแตกต่าง
แล้วถ้าเกิดกล้องซูมเห็นชัดๆ จะเห็นว่าไอ้ที่รอยเผาไหม้ตรงนี้จะเกิดสีดำๆ
มันดำ
อ่า แต่ตรงนี้ไม่ดำ
อืม
สียังปกติเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะลองลองลองเขาบอกไม่เห็นอันนี้ลองลองนี่
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเลย
เอาให้เห็นชัดๆเลยคุณผู้ชมนะ
ไม่ใช้ special effect ใดๆครับคุณผู้ชมมันเหมือนเดิม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จริงๆ
นี่คือความแตกต่างทำมาจากธรรมชาติ
เออ
สารสกัดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเกรดพรีเมียม
ค่ะ
ไฮจีน คริสตัล โซฟ ด้วยส่วนผสมจากมิ้นท์ สาหร่ายสกัด จุลินทรีย์ปาเปน โจโจ้บาออย ช่วยลดการอักเสบของสิวติดเชื้อ ป้องกันแบคทีเรีย ให้ความรู้สึกสะอาดเย็นสดชื่น สูตรพิเศษสำหรับทุกสภาพผิวและจุดซ่อนเร้น
แล้วเรื่องว่าเป็นสบู่ที่มีชีวิตนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แล้วก็มีเกล็ดคริสตัลอยู่ข้างบนนี่คืออะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นสบู่คริสตัลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นการที่เขาอยู่ในสภาวะความชื้น
ครับ
อืม
นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเอาไว้ที่ห้องน้ำเราล้างหน้าแล้วเนี่ยเราไว้ที่ห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ในห้องน้ำเราจะเป็นชื้นนะคะ
ครับ
ซื้อหน่อย
แล้วเขาก็จะมีคริสตัลเนี่ยออกมา
ความชื้น
แบบนี้นะคุณ
มีเนี้ย
อ๋
ผู้ชมนะเม็ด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 
งอกออกมาหรือ
อ
เม็ดเม็ด
ตกผลึกออกมา ถามว่า
ค่ะ
ครับ
ไอ้ตกผลึกตรงเนี้ยใช้ได้ไหมเสียไหมไม่เสียนะคะ นั่นเป็นสิ่งยืนยันว่าเรามีจุลินทรีย์ซึ่งมีชีวิตจริง
อืม
ๆ อยู่ภายในสบู่ทุกก้อนทุกสี
อืม
ไอ้ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้แหละค่ะที่มันจะเข้ามาชอนไชแล้วก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการดีท็อกผิวเราแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ชะล้างผิวเราเอ้ไขมันอุดตันตามรูขุมขนต่างๆ ให้สะอาดเกลี้ยงเกลา
อือ ๆ ๆ อา ครับ ก็มันมีทั้งหมดอยู่ สี่สูตรด้วย
สี่
ใช่
กัน
สี่สูตร
ค่ะแต่
อย่างที่บอกไป
สูตรนี้สูตรแรกไปละ
มีอะไรบ้าง
เออ
ก็สูตรแรกก็อย่างที่เรียนนะคะ มีไฮยีนนี่คือใช้ได้ทั้งเด็กก็ใช้ได้แล้วเขาอ่อนโยนมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ใช้ได้ทั้งข้างบนแล้วก็จุดซ่อนเร้น
จำได้
ได้หมดเลย
และคงความเย็นอ่า
ล้างตรงไหนเย็นตรง
เย็นตรงนั้น
เย็นตรงนั้นอ่านี่
นั้น
เออ
อืม
คือสีสีขาวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไฮยีนแล้วก็
สีต่อไป
ต่อมาคือสีส้มนะคะ
สีส้ม
ค่ะ
สีส้มที่เรียนก็คือในเรื่องของตัว
มะละกอ
อ่ามะละกอนะคะ
จ้ะ
อันนี้ผมจำได้สำหรับคนที่เป็นฝ้า หน้าหมองคล้ำ หน้าดำหน้าหยาบกร้าน
หยาบกร้าน
อยากให้ผิวสว่างกระจ่างใส และเด็กลงก็ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รวมถึงคนที่เมคอัพด้วย
นี่จำได้ ครับแต่งหน้าหนา
นะคะที่ที่แต่งหน้าหนาๆนะ
จ้ะ
ๆ ครับ
ที่สองคือสีส้มแล้วถัดมาก็คือตัวสีขอโทษทีค่ะ
ใช่ค่ะ
ดำ
อ่า สีดำคือ
อัน
คอลลา
นะคะ
นี้คือ
เจน
คอลลาเจนค่ะอ่าคอลลาเจน
อ๋อ คอลลาเจนครับสำหรับคนที่เป็นริ้วรอยแล้ว
อ่าริ้วรอยแล้วแล้วก็คนนี้จะไม่มีสิว
ใช่
แล้วก็มีวิตามินอ ีด้วย แล้วก็มีสาร
ครับ
antioxidant จากวิตามินซี
อืม
แล้วก็เมล็ดองุ่น
องุ่น เกรป
อ่าในตัวนี้
อ๋อ
ซีดด้วย
นะคะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะคะ
อีกหนึ่งตัว
สุดท้ายก็คือสีเขียว
ค่ะ
สีเขียว
ก็คืออะโวคาโด
ค่ะ
อันนี้เพิ่มน้ำให้กับผิวชุ่มชื้นอา
อันนี้ อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ แล้วก็มี shea butter ที่บอกว่า
ครับ
ตัวนี้เป็นเป็นหนึ่งเดียวที่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มีในตัวสบู่นะคะมี
ค่ะ
ครับ
shea butter ก็คือเกี่ยวกับริ้วรอยรอบดวงตา
อืม
โดยเฉพาะ
ได้อ่านะคะ
ครับ
และตัวนี้จะก็จะช่วยให้เกิดความที่ใช้เหมาะกับคนที่เวลาใช้หน้าหนาวหรือคนผิวแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะเรื่องนี้จะเหมาะมากกับคนที่มีปัญหาสิวด้วยผิวแห้งแล้วยังมีสิวคือผิวผสมนะคะ
เออ ครับ
พังมากเลย
โอ้โฮต้องบอกว่าครบครันมาก
ใช่ค่ะ
ๆ นะครับ กับสูตรสบู่มีชีวิตจากอริสรานะครับ
ค่ะ
พาพายาคริสตัลโซฟ ด้วยส่วนผสมจากเบต้ากลูแคน จุลินทรีย์ปาเปน น้ำมันแอลมอนด์ น้ำมันมะกอกสกัด ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึก ช่วยควบคุมความมัน ป้องกันการเกิดสิว เผยผิวกระจ่างใส จุดด่างดำ ฝ้า กระ ดูจางลง
ครับตอนนี้ใช้สบู่นะครับที่เป็นสบู่จุลินทรีย์ของอริสรานะครับอยู่สอง สองตัวนะครับจะมีตัวสีส้มซึ่งเป็นจุลินทรีย์จากมะละกอแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีดำนะครับเป็นจุลินทรีย์คอลลาเจนนะครับซึ่งสองตัวนี้ก่อนหน้านี้นะครับที่มีโอกาสได้รู้จักก็เลยซื้อไปลองใช้ ใช้ก่อนหน้านี้ปัญหาของผมเองนะครับคือมีปัญหาเป็นฝ้านะครับแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยมีความมันทำให้นะครับผมเองได้มีโอกาสได้ใช้ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกๆก็รู้สึกประทับใจเพราะว่านะครับในตัวสีส้มเองนะครับ จะปรับผิวให้เรียบเนียนขึ้นแล้วก็นะครับขจัดปัญหาเกี่ยวกับผิวเราที่มีความมันรวมถึงนะครับรอยจุดด่างดำที่อยู่บนผิวหน้าเนี่ยก็จะจางลงจางลงนะครับคือพอไปเจอเพื่อนเราเพื่อนก็จะถามอุ้ยไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมานะครับทำไมผิวหน้าดูแปลกไปทำไมดูขาวขึ้นนะครับซึ่งตัวสีดำเองเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ผิวเริ่มขาวขึ้นนะครับอยากให้ทุกท่านลองนะครับลองศึกษาตัวนี้ดูนะครับผลิตภัณฑ์ตัวสบู่จุลินทรีย์นะครับทั้งสองสีเลยทีเดียวนะครับสีส้มแล้วก็สีดำผมเองได้ใช้ประทับใจมากครับ
มาถึงบำรุงบ้างดีกว่าค่ะ
วันนั้นพูดนิดเดียวอยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
step หนึ่งไปแล้ว step สองบ้าง
ยังไงบำรุงผิว
วิธีบำรุง
อ่า คือเมื่อเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องบำรุงผิวนะ
ค่ะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นตัวบำรุงที่เรานำเสนอตรงนี้ก็คือตัวรังนก
อืม
ทองคำอ่ารังนก
ครีมรังนกทองคำ
ไม่ค่อยได้ยินนะคะพี่นางรังนกเนี่ย
ทองคำ ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าในส่วนผสมของเราก็สกัดธรรมชาติ
ครับ
เช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่เนี่ยเราเคยแต่กินรังนกเพราะมันเป็นยาอายุวัฒนะ
อืม
ค่ะ
แต่เธอที่กินมันเป็นเศษนะเธอ
ค่ะ
อ๋อ
มันถึงขายราคานั้นไง
เธอรู้ได้ไง
อ้าวเธอไปดูเนื้อมันสิเธอเคยตักดูไหมล่ะ มันเศษนะใช่ไหมพี่นาง
ค่ะใช่ค่ะ
แตงพูดซะไม่อยากกินเลยอะ
เออ มันเป็นเศษ มันไม่ได้
แล้วอันนี้อันนี้คือเดี๋ยวนะ
ก็
เนื้อเนื้อ
ครีมรังนกของเราคือ
เป็นสารสกัดเลย
เนื้อ
โอ
นะคะ เป็น้
ย
เนื้อเนื้อเนื้อ
สารสกัดเอาเข้มข้นเลย
เอางี้
เนื้อๆเลย
คำว่าสารสกัด
ค่ะ
อธิบายนิดนึงบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเศษๆเราคือเขาเอาเนื้อเนื้อมันมาผสมผสมกันแต่สารสกัดหมายถึงสกัดเอาส่วนสำคัญของเขาออก
เออ ออกมา
ถูกต้องค่ะ
มากว่าจะได้หนึ่งมิลลิกรัมกว่าจะได้หนึ่งกับโอ้โหต้องใช้ปริมาณที่เยอะมาก
ปริมาณเยอะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดที่เยอะเนี่ยมาเป็นสารสกัดแล้วใส่ในนี้
อืม
รวมอยู่ในตรงนี้นะคะ
ค่ะ รังนกคุณสมบัติเด่นเขาคืออะไร
คืออะไรครับ
ค่ะ ก็คือเหมือน อี จี เอฟ ช่วยกับฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ผิวที่มันมีปัญหาสึกหรอเสื่อมสภาพนะคะ
อืม
อ๋อ
เหมือนกับผิวหน้ามนุษย์เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็คือเป็นช่วยเสริมคอลลาเจนนั่นเอง
ครับ
และประกอบกับเราก็มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิด
สิว
สิวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
หน้าขาวกระจ่างใสด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี
ครับ
มีทองคำเป็นส่วนผสมเพื่อทำให้หน้าเราไบรท์แล้วก็หน้าเราเต่งตึงขึ้นมานะคะ
ครับ คือคือผมกำลังคิดย้อนถึงถึงกลไกของร่างกายของเราว่าปกติแล้วเราบำรุงรังนกก็คือบำรุงให้ร่างกายมีความแข็งแรง
ค่ะ
นะคะ
แต่นี่คือรังนกมาใส่ในครีมก็เท่ากับการบำรุงผิวให้แข็งแรงเช่นเดียวกัน
ใช่
เซลล์แข็งแรงขึ้น
ต้องค่ะ
อ๋อเอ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 อ
เพราะมีโปรตีนซึ่งมีกรดอะมิโนหลายชนิดอยู่ในในตัวนี้ด้วยนะคะ
อ่ะ ครับ
แล้วก็
ง่ายๆเลย
เนื้อครีมนะคะ
ง่าย
อ่า ขาวนวล
สีขาวนวลคุณ
ค่ะ
ๆเหนียวไหมอะครับ
ผู้ชม
ไม่เหนียวค่ะ ซึมง่ายค่ะทดสอบอ่าน้องมาน้องมาน้องมา
ติดติดปัญหาเรื่องการทาครีมเหนียว
เออ
น้องมา
เพราะถ้าเหนียวปุ๊บไม่ทา
ทดสอบเลย
เออ เหนียวเดินหนักคนไทยเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะอ่ะน้องน้องแตง
คนไทยบอกว่าถ้าครีมเหนียวไม่ทานจริงพี่นาง
เออ
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะบางทีอากาศร้อน
แล้วให้ดมกลิ่น
ขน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 
ดมกลิ่น ดมกลิ่น อ่า
หอม
ดมกลิ่นค่ะ
หอม
เอามาที่ขนนิดนึงครับคุณผู้ชมถ้ามันเหนียว
อ่า
หอมค่ะพี่นาง
ติดขนเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึมแล้วค่ะ
ซึมเร็วมากค่ะ
ไม่ ข้อดีคือไม่เหนียวติดขนแสดงว่ามันซึมเร็ว
ค่ะ
และมีความบางเบาเป็นเนื้อครีมก็จริงแต่เวลาโดนผิวปุ๊บมีการแตกตัวเหมือนน้ำ
ใช่
มีความรู้สึกเย็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เออ
หอมด้วย
ที่สำคัญเห็นบอกว่ากระปุกเดียวอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นได้ ทั้ง day cream และ night cream ได้
โอ้จบเลยคุณผู้ชมเหมาะมากเลยสำหรับชีวิตปัจจุบันนี้เนาะคนเราต้องการ
อืม ครับ
ค่ะ
อะไรที่มันง่ายๆแล้วก็ได้ผลจริง
อืม
อ่าค่ะ
เช้าเย็นกระปุกเดียวจบ
อริสรา Golden Bird Nest Cream ครีมบำรุงผิวหน้ารังนกทองคำ คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศจากธรรมชาติ เสริมสร้างและฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรงและขาวกระจ่างใส พร้อมเผยสัมผัสแห่งความอ่อนเยาว์จนคุณรู้สึกได้
อ่ะตัวนี้จบไปแล้วนะคะ
อืม อาค่ะ
วัดเด็ดแล้วมีอีกตัวหนึ่งอีกค่ะพี่นาง
ก็จะมีตัวที่ปกป้องนะคะ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คะแล้วก็ทำให้ตัวนี้เขาเรียกว่า ซี ซี ครีมนะคะ ทำมาเนื้อมูส
ครับ
เคยได้ยินบ่อยนะพี่นางซีซีครีมน่ะ
ค่ะ
แต่บางทีทาแล้วมันไม่ค่อยเข้าผิวมันลอยๆอ่ะ
อ่าไม่ค่อยเข้าผิวแล้วมันเป็น มันลอย มันวอก มันขาวเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม จริงจริงจริง
ครับ
แต่ของเรามันจะต่างนะ คะ
S เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ที่ สี่สิบ ค่ะ เอส พี เอฟ สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบหารสิบโอ้โหสิบชั่วโมง
ใช่ค่ะ
หมายหมายถึงการปกป้องแสงแดด
ยาวนาน ทา
ใช่ค่ะ
สิบชั่วโมง
ตอนเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ห้าโมงเย็น
จบแดดหมดแล้วกลับบ้านนอน
อา ค่ะ อันนี้เราให้ลองดี ให้ลองดีกว่าอ่า
เออท้าพิสูจน์
อ่า
เอาเธอขนเยอะผิวผู้ชาย
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ อันนี้ต้องทดลองนะคะ ให้น้องหมอลอง
เหมาจะเป็นตัวแทนของผิวผู้ชาย
เดี๋ยวนะ ถ้ามันติดล่ะ
อา แล้วก็น้องแตงค่ะ
ถ้าถ้ามันติดเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นล่ะ
เออ
ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะคุณผู้ชมดู
อ่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะการซึม
และประหยัดด้วยนะ ไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะ
แล้วเกลี่ยง่ายนะคะ
อ่ะดูนี่ก่อนคุณผู้ชมเอาง่ายยังไม่ทำอะไรกล้องตัดไม่ทันดูแขนผมก่อน
เออเออ
ค่ะ
คือไม่ต้องอธิบายแล้วว่าทาง่ายหรือเปล่า
ค่ะ
นี่เธอ
ไม่ต้องอธิบายแล้วว่ามันหนามันเหนอะหรือเปล่า
เกลี่ยง่ายบางเบา
ดูแค่นี้พอ
เออ
ขนาดมีขนผิวหยาบกร้านแห้งมากยัง
ค่ะ
ค่ะ
ทาได้เนียนแบบนี้
ผิวผู้ชายนะ
ค่ะ
แล้วดูฝั่งนี้ยังไม่ทาสิ
อ่า เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ
ค่ะ
เธอ
หนึ่ง step คุณ
ขี้ข้าน่ะ ขี้ข้ากับยาย ขี้ข้ากับเจ้านายน่ะ
ลองคุณทาเนาะ
เออ
<chuckles>
คะ
ค่ะ
นี่คือดาว
ไม่ไม่ผิว
<chuckles>
ผิวเปรียบเทียบ
ผิว อ่า นะคะ
เฮ้ยแต่ต่อไปจะไม่เป็นแบบนี้แล้ว
เออ เออ
ค่ะ
นี่ไง
ต้องทาทั้งตัว ต้องทาเออ
ไม่
หน้าเนอต้องทา
อันนี้คือทานะทาตัวได้ไหมครับ
อ่า ทาตัว มีอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ
อ่าสำหรับทาตัว
ก็คือ
อ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
ทาตัว ก็คือตัวนี้นะคะ Whitening
โดยเฉพาะ อันนี้
อ๋
อันนี้
เป็นทาตัวโดยเฉพาะ
ทาตัวโดยเฉพาะ
อ
อืม
ลืมหน้าไม่ลืมตัวเอ้ยทาหน้าใส่แล้วไม่ลืมตัว
ห้ามห้ามห้าม
ใช่ค่ะ
เออ
ห้ามห้าม เดี๋ยวตัวมันเดี๋ยวหน้าลอย
ของเรานี่นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือธรรมชาติอย่างที่เรียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงว่าไม่ได้เพียงแค่ขาวอย่างเดียว มันจะค่อยๆขาวขึ้นเป็นธรรมชาติเมื่อคุณใช้ต่อเนื่อง
อ๋
นะคะ ซึ่งไม่
อ๋อ
อ
ใช้กรดที่มากัดหรือสารที่ทางเคมีเราไม่ใช้นะคะ
ค่ะ
เป็นสารจากผลไม้เช่นเดียวกัน ธรรมชาติเช่นเดียวกันอะ
นี่คือนี่คือเปิดแขนเสื้อรอ
พี่นางกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
มันขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ด้วย
ใช่
และพอใช้ต่อเนื่องเป็นประจำ มันก็จะบำรุงผิวทำให้ผิวจริงๆของเราเนี่ยขาวใสอย่างถาวร
อา ขาวใส ถูกต้องค่ะ
อ่า
อื
เช่นนั้นค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ
ม
เขาก็จะคงความชุ่มชื้นไว้ด้วย
ค่ะ
คนขาวที่ใช้แล้วก็ไม่วอก
จ้ะ
ก็จะเป็นขาวออร่าขาว
ครับ
คนดำดำล่ะพี่
วิ้ง
อ่า
นาง
คนดำก็ไม่วอกค่ะ ปรับสภาพผิวตามผิวของเราเลย ผิวเราเป็นเช่นไหนก็ปรับตามนั้นเลย
อ๋อ ได้ทุกเฉด
ครับ
ได้ทุกเฉดสี
สีผิว
นะ ไม่ว่าจะชายและก็หญิง
แล้วมันติดกางเกงติดเสื้อติดรถติดอะไรไหมฮะ
อ๋ออ๋อไม่ต้องห่วงค่ะไม่ติดอ้าวอ้าวไม่
ผู้ชายจะตีหนูไหมคะพี่นาง
ปกติแล้วนัดผู้ชายไปแล้วทาบีบีไปแล้วคือรถ
ติดค่ะ
อ๋อคือ
<chuckles> อา
คราวต่อไป
รถผู้ชายแล้วผู้ชายตีเลยนะ
คราวต่อไปเขาไม่นัดอีกเลย
โอ้ไม่ได้นะพี่นางนะ
รถเขาเปื้อน
อา ไม่มี ไม่มีติดค่ะไม่มีติดนะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ติดไหม
ติดนะคะ ไม่มีติดค่ะ
เออ
อ่า
อ๋ออ่ะ
ว่าเป็นผิวผู้ดี
ให้น้องอะ
บางเบา
เลยนะ
เอาทางไหนเอ่ยให้น้องอ่ะ
อ่าคนนี้ลองดู
เออเออ
นิดนึง
คนเยอะ
อ่ะทางไหนเอ่ย
อ่านี่ทาปนกันเดี๋ยวจะดูคุณผู้ชมว่าผิวเดี๋ยวดูผิวพี่ผู้ดีนะคะ
อ่ะปนกันอ่ะค่ะ ค่ะผิวผู้ดีนะคะ
จ้า ขอดูอ่ะ
ยิ่งเวลาโดนแสงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟหรือแม้กระทั่งแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นประกายออกมา มันจะใสออกมานะคะ เป็นประกายและเป็นออร่าออกมา
เฮ้ยแต่มันก็ทาง่ายนะ
พอใช้ไปเรื่อยๆนะคะ
นี่เธอ
ผิวเราจะขาวขึ้น
อันนี้มันกันแดดได้ไหมครับ
กันได้ด้วยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ
โอ
โอ้ เอสเอฟเท่าไหร่ครับอันนี้
ป้กป้องแสงแดดด้วยนะคะประมาณเดียวกันสี่สิบค่ะ
นี่เธอดูผิวฉันสิ นี่เทียบกับแบบว่าเป็นผู้ดีกับยายจกเลยนะเธอดู
ค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ เอส พี เอฟ เท่าไหร่นะครับอันนี้
นี่
อันนี้มี เอส พี เอฟ ประมาณ สี่สิบ นะคะ
โอ้สี่สิบเท่ากันเลย
โอ้เท่ากันเลย
ค่ะ
โอ้ปกติเอ่อพวกโลชั่นหรือ whitening ครีมกันแดดที่ทาผิวตัวเอสพี
เฮ้ยเฮ้ย
เอฟ
จะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่
จะไม่สูง
เบาซึมเร็วแล้วก็
เราว่าอันนี้แต่เราว่าอันนี้มัน
นุ่มนะคะ
ดูดิ มันใสก็
เออ ก็ดูฉันสิเธอ ของฉันชัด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 ดูแบบผิวผู้ดีเลยนะ ข้างนี้จนจนเนาะ
ซื้อไปเหอะแตง
เออ
ค่ะ
จะได้ประหยัดเวลาแกน่ะ
เออนะ
เออ ยิ่งต้องปวดลงปวดไหล่
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้พี่นางมาครบจริงๆคุณ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชมนะคะตั้งแต่
ค่ะ
step การล้างหน้าบำรุงนะคะ
รุง
ปกป้องไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวตัว
ตัว
ครบสูตรเรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าคุณได้ใช้สวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
ถูกต้องครับและ
ถูกต้อง
แต่
สำคัญกำลังจะพูด
ราคา
ราคา
มันคิดเหมือนกันเลย
ราคาสิ
เดี๋ยวกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าแต่สินค้าจากธรรมชาติ
เออ โอ
สารส้กัดแบบพรีเมียมคัดสรรเป็นอย่างดีคุณผู้ชมจะสามารถเป็นเจ้าของได้หรือไม่ต้องถามคนนี้ก่อนให้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ราคาพิเศษหรือเปล่า
แพงไหมพี่นาง
วันนี้มีราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดทุกคนจับต้องได้แน่นอน
โอ
เอ
อ่า
้
อ
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวบ้านชาวช่อง
นะคะ ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะค่ะ
ซื้อได้หมด อ่ะโอเค
อ่ะ
มีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นค่ะ
โปรโมชั่นแพ็กเกจ A ซื้ออริสราคริสตัลโซฟสองก้อน และอริสรา Whitening ยู วี Powder จากราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับฟรี อริสรา Golden Bird Nest Cream ขนาดทดลอง โปรโมชั่นแพ็กเกจ B อริสราคริสตัลโซฟ อริสรา Golden Bird Nest Cream ขนาด ห้าสิบ กรัม อริสรา ซี ซี ครีม ราคาปกติ สี่พันสองร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมรับฟรี อริสรา Whitening ยู วี Powder อริสรา Whitening Soap และอริสรา Golden Bird Nest Cream ขนาดทดลอง โปรโมชั่นแพ็กเกจ C อริสราคริสตัลโซฟ อริสรา ซี ซี ครีม อริสรา Golden Bird Nest Cream ขนาด ห้าสิบ กรัม สอง กระปุก อริสรา Whitening Cream ราคาปกติ หกพันแปดร้อย บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมรับฟรี อริสรา Whitening ยู วี Powder อริสรา Whitening Soap อริสรา Golden Bird Nest Cream ขนาดทดลอง สอง กระปุก และอริสราคริสตัลโซฟขนาดทดลอง สอง ก้อน
โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ดูมาทั้งหมดทั้งมวลอย่าเพลินนะ โทรก่อน
อ่า
เดี๋ยวหมด
ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้โทรมาได้เลยนะครับ กับสินค้าดีๆจากอริสรา วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ คุณวีสุดาอาจอำนวยหรือว่าพี่นางนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราตรงนี้ ให้ประสบการณ์ตรงกับเราตรงนี้ให้ได้เห็นกันจริง ๆ ว่าแบรนด์อริสราเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูแลคุณ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณพี่นางค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วคุณผู้ชมลาไปก่อนจะเจอกันในคราวหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ